โพสต์สุดท้ายถึงลูกสาว เปิดโพสต์สุดท้ายเอ๋ชนม์สวัสดิ์ ยิ่งเศร้าถึงลูกสาว ก่อนเสียชีวิต เปิดโพสต์สุดท้ายเอ๋ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ยิ่งเศร้าถึงลูกสาวก่อนเสียชีวิตลั่นถึงลูกสาวและภรรยาร้องเพลงเป็นของขวัญวันเกิด ความคืบหน้าจากกรณีที่นายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม นักธุรกิจชื่อดังและอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ถูกนำตัวส่งรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลบุรีรัมย์อย่างเร่งด่วนเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาด้วยภาวะฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดขณะซ้อมแข่งรถยนต์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมามีรายงานว่านางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการภรรยานายชนม์สวัสดิ์ได้เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจสามีอย่างใกล้ชิดที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ด้วยเช่นกัน ส่วนอาการของนายชนม์สวัสดิ์ล่าสุดยังทรงตัว แพทย์ได้ทำการรักษาตามอาการล่าสุด เอ๋ชนม์สวัสดิ์เสียชีวิตเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์และเช้าวันนี้เวลา เก้านาฬิกาจะเคลื่อนร่างจากจังหวัดบุรีรัมย์มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดสมุทรปราการต่อไป และเมื่อได้เข้าไปส่องในอินสตาแกรมของเอ๋ชนม์สวัสดิ์ก็ได้พบกับโพสต์สุดท้ายเป็นคลิปวิดีโอเพลงของลูกสาวและภรรยาร้องเพลงเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเอ๋ชนม์สวัสดิ์รวมไปถึงภาพต่างๆในวิดีโอที่ตั้งแต่หนุ่มเอเล็กๆไปถึงการทำงานในปัจจุบัน